นี่นะครับ เดี๋ยวทำข้าวผัดกันนะครับ มาดูกันวิธีทำนะครับขั้นแรกเอาใส่ตู้เย็น ก่อนนะครับ ต่อไป แล้วก็
ออกอ่ะ
เปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ นะครับ รอให้น้ำมันมันเดือดนะครับ
เอานะ
แล้ว นี่นะครับ เสร็จแล้ว เอาเปิดฝา เหยาะนิดเดียว แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ นี่นะครับ ปึ๊บปักเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บนี่ แล้วก็ที่บอกว่ายังเหลืออยู่นะครับ เอาแปะรอบๆให้มันสวยงาม แล้วก็หกเวลาอันมากเลย นี่นะครับ ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เรียกว่าเสร็จแล้วนะครับ หมามาหาด้วยครับ นี่นะครับเป็นอันสมบูรณ์ นี่นะครับ ถ้าอยากลองทำ ลองทำได้ ซูมเยอะเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไว้หนึ่งสองสาม
ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มากินกัน